สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ สวัสดียามเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตื่นมากะเร่งรีบไปทำงานเนาะค่ะคุณครูแมวก็จะมักไปโรงเรียนแต่เช้าค่ะ จังสิบ่ได้ฟ้าวปานใดเนาะ กะไปโรงเรียนแต่เช้าโรงเรียนขึ้นประมาณแปดโมงก็ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วค่ะ เริ่มสอนแปดโมงครึ่ง <laughs> เบิ่งบรรยากาศดีๆข้างๆทางไปนำนะคะต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ออกเขาเจ้าปลูกข้าวเด้ค่ะข้างๆถนนริมนี่ไปเฮ็ดนาสามเทื่อสามเอ่อสี่เดือนเทื่อหนึ่งสี่เดือนเทื่อหนึ่งเบิดปีก็เลยเฮ็ดสามเทื่อนะคะ ขยันแล้วก็งามนะคะ แต่ว่ายามบางทีก็เห็นเห็นนกหลายหลายค่ะ มากินข้าวมากินหยังก็อู้นั่นเด้ <laughs> นกเต็มอยู่เด้อข้างๆนะหนึ่งผู้ชะลอนิดนึง เห็นบ่คะในหน้าน่ะ ขาวๆนะนก <laughs> นกมา อ่าเห็นบ่ เห็นนกบ่คะ ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาไปนำกัน มากินปลากินหอยเนาะค่ะเนาะ เอา บรรยากาศ ทั้งสองข้างทางเลยเด้ค่ะเขาเจ้ามีคลองน้ำ คือแถวแถวบ้านน้องมะนาวน่ะมีมีน้ำตลอดก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้าได้เฮ็ดนาได้ปลูกข้าวได้นะคะก็ถือว่าโชคดีของพื้นที่บริเวณนี้เนาะก็ครูแม่เหมียวก็มาทักทายยามเช้าอากาศดีๆสดชื่น อันพันผ้าพันคอไว้เด้อค่ะค่าสั่นก็สิไอ นะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่เมืองสกลนครยามมื้อเช้าจะเย็นเย็นค่ะ ก็น้ำมูกก็จะไหลก็เลยต้องรักษาสุขภาพ เห็นน้องมานะเพิ่นบ่สำบายเนาะเพิ่นเว้าเว้าไว้เมื่อคืนนี่ก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่เด้อค่ะบักหลา ตอนที่เพิ่นมาหาคุณครูเพิ่นก็บ่สบาย เพิ่นกอดเพิ่นหอมกันกับคุณยายก็ว่าต่างคนก็ต่างบ่สบายก็เลยกอดเลยหอมกันได้ว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็เลยเป็นห่วงอยู่เด้อมานะเด้อเอาผ้าพันคออันพันคอพันห่มตัวไว้ล่ะมันจั่งสิ บ่บ่อิหยังก็มันจั่งสิดีขึ้น เพราะว่าร่างกายอบอุ่นเนี่ยร่างกายเราก็จะ ดีขึ้นเนาะค่ะ ถ้าเกิดหนาวปุ๊บเราก็สิน้ำมูกไหลไอจามนะคะ ไอจามครูแมวเหมียวนี่เป็นคนแพ้อากาศก็รู้ว่าเป็นแบบใดเราก็ต้องระมัดระวังพ่อแม่ผู้คนคือกันเด้ออากาศเย็นๆก็ใส่เสื้อคลุมเสื้อกันหนาวไว้ก่อน เพราะว่ามันมันหนาวล่ะค่ะ เฮ็ดให้เรามีน้ำมูกเนาะปัญหาโดนไปโดนมามันได้เชื้อโรคขึ้นมาก็เรื้อรังก็กลายเป็นหวัดเป็นไอไป ก็ให้รักษาสุขภาพ ถ้าเกิดสุขภาพดีงานการมันก็ทำได้สะดวกสบายเนาะบ่เมื่อยนะคะเฮ็ดหยังก็ม่วนนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคปานใดก็ทำงานก็สิแบบ อ่าแก้ปัญหาได้อย่างดีนะคะคุณครูแม่เหมียวก็เป็นห่วงเป็นใยพยายามที่จะมาทักทายทุกคนทุกท่านทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เพื่ออยากให้กำลังใจก่อนไปทำงานนะคะ เห็นศิลปินหลายๆคนเพิ่นเมื่อกี้ได้เบิ่งข่าวเนาะ โอ้นะคะก็ให้กำลังใจเด้อสำหรับคนที่เจอหยังก็เจอปัญหานะคะทางครอบครัวแน่ทางดราม่าแน่ก็ให้ก้าวข้ามไปให้กำลังใจเจ้าของบางสิ่งบางอย่างมันบ่แม่นเราก็ต้องมาทบทวน เพื่อปรับปรุงเจ้าของให้มันดีขึ้นนะคะให้มันดีขึ้น ถ้าเกิดมันดีขึ้นปุ๊บหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เฮ็ดให้คนอื่นเข้าใจเราได้ถ้าเกิดเราบ่มาชี้แจงหรือบ่มาปรับปรุงเจ้าของมันก็จะผ่านไปดนไปดนมาทุกคนก็เออปล่อยมันไปตามกาลเวลานะคะก็ เอฟ ซี ก็จะน้อยใจหายไป คนใดมาปรับปรุงแก้ไขเจ้าของ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้น <laughs> คุณครูก็มาเว้าให้กำลังใจแบบนี้แหละเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮาอยากอยากโด่งอยากดังก็ต้องเข้าใจกันเด้ถ้าเกิดบ่เข้าใจกันทุกคนก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าคำว่า เอฟ ซี มันก็สิบ่คือกันกับการเป็นครอบครัวเนาะค่ะคันว่าครอบครัวเดียวกันนี่คิดถืกปานใดเวลาผ่านไปบ่โดนบ่นานเพิ่นก็เข้าใจกันนะคะฮักแพงกันคือเก่าเพราะว่ามันเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่ว่าการเป็น เอฟ ซี นี่เฮาบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องบ่ได้เป็นญาติบ่ได้มีสายเลือดเดียวกัน มีแต่ความฮักความแพงความถูกใจที่มีต่อกัน มื้อใดที่บ่ถูกใจปุ๊บมันก็จะหายไปสำหรับศิลปินเพิ่นที่มาก้าวหาฝันนะคะ ก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะให้กำลังใจนำกันทุกคนนะคะ ชีวิตของคนเฮานะคะ ถ้าเกิดเริ่มต้นได้ดี สิ่งต่างๆมันก็จะตามมา มีหยังแหน่ความสุขเงินเนาะค่ะ มีเงินมีของกินของใช้มีบ้านมีรถนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับเฮามันก็จะตามมาก็ถือว่าทุกคนก็เกิดมีความฝันเนาะแล้วก็พยายามที่จะปั้นฝันเจ้าของให้เป็นจริง มันก็เป็นสิ่งที่ดี ให้กำลังใจบักหลามานะหน่อยเด้อกำลังปลูกเรือนสร้างเรือน ตั้งเสาเอกมื้อใดก็เดี๋ยวถ้าเกิดบ่ทันได้ติดขัดบ่มีงานเร่งด่วน คุณครูแมวเหมียวก็สิเป็นกำลังใจอยู่ เป็นตัวแทนพ่อแม่ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจ ไปร่วมงานร่วมกิจกรรมในอันนี้ก็คือสิ่งที่ตั้งใจไว้เห็นเพิ่นบอกไว้ว่าประมาณที่สิบสามเดือนมีนาคมประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดมีวันเวลากำหนดชัดเจนจั่งใดเดี๋ยวคุณครูจะเอ่ยจะกล่าวอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากให้กำลังใจเพิ่นเนาะในการปลูกเรือนปลูกซานเด็กน้อยคนหนึ่งที่พาให้ครอบครัวเจ้าของได้เติบโตได้หยังก็ได้อยู่ได้กินนำกัน <laughs> ก็ให้กำลังใจคุณครูแม่เหมียวก็ขออนุญาตทุกคนทุกท่านเด้อให้กำลังใจในการทำงานของเสาร์วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แรกไว้สัปเริ่มต้นของอ่าสัปดาห์นี้ในมื้อแรกเนาะค่ะ ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ เด้อก็ให้เดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยตลอดทุกเส้นทาง มีความสุขในการทำงานทุกคนทุกท่านจ้า